สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
นี่ก็รอบที่เท่าไหร่แล้ววะ
ท่าน นี่ก็รอบที่สี่แล้วครับ
รอบที่ 4ครับ กูมาอัดรอบที่4อันอื่นกูลบทิ้งนะครับ เอ้ยจ้ะโอ้ลิงโลดลิงโลดลิงโลด
อัน เฮ้ยทำไมเข้าไม่ได้เหรอ
อื้อ อะไรอะไรอะไรไป
อ่ะเก็บของเก็บของ
คึกคึก
ออกของออกของ
ไม่ใช่ L L นะฮะ ออกของเนี่ย
ของ ออกของออกของ
ปี
ให้มันเปลี่ยนกูวะ เออแล้วกูก็ลืมเปิดไฟเอ้ยไอ้เชี่ย
เคป่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมีอีกมีอีกต้องออกของออกของ
มานี่มานี่มิโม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 
ใครวะใครโมโม
<laughs> โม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 มานี่มานี่มานี่
รู้เลย โมโม อย่าเพิ่งแบงค์อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกูขอ
ตรงนี้ไม่มีว่ะ
เออกูมีอ่ะ <laughs> เฮ้ยอย่าเพิ่งเก็บยาก่อน กูจำได้มียา อ้าวมึงเก็บแล้วเหรอ
เออ
อ่ะเก็บแล้วอ่ะไปไป
มานี่ดิเร็ว
ไปเดี๋ยวกูเปิดเฮ้ยเดี๋ยวกระสุน
ไอ้ว่อง
กระสุนหน้าประตู <laughs> เฮ้ยกระสุน
เก็บ
ยิงกระสุนกัน
เก็บ semi-auto
หนึ่งนะขอใส่
ไป
ก่อนใส่ของก่อน
มาไวๆดิ
เดี๋ยวดิ
เออไป
เอามึงเก็บของปืนเร็วจังวะ
ก็กูมาก่อนนะครับ บรรยากาศไม่ค่อยน่าไว้วางใจเท่าไหร่
เฮ้ยนี่มีของ
อู้ อู้อู้พ่อแก้วแม่แก้วพ่อแก้วแม่แก้ว มึงจะแลกจะแลกจะแลก
เอานี่กูตัด
เสื้อแดงเสื้อแดงแจ็คริปเปอร์
ของปืนเนี่ย ยิงยากจังวะ
เอา เฮ้ยคุ้มกันกูหน่อยจะเปลี่ยนปืน
เฮ้ยกูกำลังคุ้มครองอยู่
อย่ามาหากู หลับหลับอู้อู้ครับ
เฮ้ยพี่กำลังจะไปเก็บยาเนี่ย
อีควิปครับ
หรือยาเก็บได้แค่แท่งเดียวอะ เออน่าจะอันเดียวมั้ง
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงคุ้มครองกูหน่อยกูขอกูจัดของก่อน
เออ
เออ โอเค อ่ะไป จัดยัง
เอาขวดยาอยู่3โอเคสล็อต3โอเคไป
ไป ตัวนี้เปิดได้ป่ะ เก็บ เปิดไม่เฮ้ย
semi-auto มึงมีกระสุน semi-auto แต่ไม่มีปืน
ปรับปืน
เสียงอะไรวะ
เฮ้ยกูรู้วิธีเล็งแล้วเว้ยกดกลางดิกดกลาง
เมื่อกี้เสียงอะไรวะ
กูก็ไม่รู้อ่ะเฮ้ยกูรู้วิธีการเล็งเลยเฮ้ยนั่นไงกูเจอแล้ว
แม่งดังแฮกแฮก โอ้ยผีเตียง ผีเตียงผีเตียง
โย เฮ้ยไอ้นี่ไงไอ้ลูกไอ้ลูกกิ้งกลางอ่ะเออเป็นเล็งแบบนี้เลยเล็งแบบฟาคายเลย
โอ้ กระสุนหมดอ่ะ กระสุนหมดอ่ะเปลี่ยนแบบโอเค sorry sorry
อ่า แล้วเลือดกูลดได้ไงวะ
<laughs> เออเลือกกูเลยเดี๋ยวอัดฉีดครับเฮ้ยยังไม่ถึงเวลาอัดฉีด
เออ80เองเลือด80เอง โอ้ย ไอ้เชี่ย อุ้ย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 กูเห็นเลย
เลื่อยเลื่อยเลื่อยเห็นเมยเห็นเมย
กูรู้ตึงเลย เฮ้ยโน อย่าแว้น
เลื่อย game over
เห็นเลยกูเห็นเลย
เห็นเมย4 3
3 2
2 1
1
คือถ้าเกิดกูไม่ชนะไอ้เรื่อยนี่กูไม่
ทำไมลูกซองมึงไม่ใช้
เอื้อม ปะ ลูกซองกูเอาไปใช้กับพวกกิ๊กพอกกระโดกกระลาไปละ เล็กโอเคตรงนี้กูรู้มึงต้องมา ปิดแบงค์ครับ แม่งไม่เป็นแบบ semi-auto เลย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แบงค์ ได้
ขอไล่ทำไมครับ
เอา ที่ไหนเอาไปเลยคนเดียว
โอ้ยกระสุนก็ไม่ค่อยจะมีมาไล่คนไม่มีกระสุนฮะไอหัวกล้วย
เออกูปิดฉากให้
หัวกล้วย แป๊บเดี๋ยวไปจัดของแป๊บ
โอ้ยกระสุนหมด
2 3โอเค ไปพร้อม
กามยากูก็ไม่มีละ
2โอเค
เฮ้ยตรงนี้มีผีเตียงนี่หว่า
นี่มีพี่เตียง กระสุนก็หมดมึงยิงไหม
ส่วนกูก็จะหมด เอ้ย โดนดิโดน เอ้ย
โอ้
อุ้ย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 อยากใกล้กู อ้าวก็หมดว่ะ
กระสุนหมด แม่เจ้าแป๊บอัดฉีดก่อน
หมด อัดฉีดแล้ว เอ้ย
อีควิป
ปืนหมด เอ้ย
เสียงไป
ฟาดก่อน เอ้ย เออไปสิ thank you แบงค์
มีของใหญ่มาให้
โอ้กระสุนหมดครับ เดี๋ยวนะคุณแน่ใจเหรอคุณจะไปทางนั้นน่ะ
มันมีไอ้เลื่อยจำได้ปะ
เออกูจำได้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวกูขอกระสุนดิไอ semi-auto อ่ะ
<laughs> เฮ้ยรู้สึกกูได้เลยว่ะ
เพ ราะปืนกูมีแต่มึงไม่มี
กล้าม
drop มาดิ
ตอบได้ที่ไหนอ่ะ
drop ได้ดิเนี่ย มันมี drop อยู่จำได้
ตอบกระสุนเนี่ยนะ เฮ้ย ใส่ได้ครับ
ใส่ได้โอ้ยยังกูจะสู้กับไอ้เลื่อยยังไงวะเนี่ย
<laughs>
มา
เดี๋ยว ลองปิดไฟดิเผื่อมันมองไม่เห็น อาจจะโง่ๆแบบ Silent Hill ก็ได้ อุ้ยมันไม่โง่แล้วล่ะ
นั่นไง นั่นไงวิ่งครับ วิ่งครับ วิ่งครับเฮ้ยเร็วมึงเคลียร์คนนี้หน่อยพยายามจะไปจัด
มันไงอยู่
กระสุนอยู่มาเคลียร์ไอ้แหวงแหวงแหวง
อย่าแว้นดิ โอ้
หนีหนี
ย
วิ่งวิ่งหนีหนี
เฮ้ย อุ้ย เพื่อความหวังเดียว ข้าคงต้องวิ่ง
เพื่อความหวังเดียวของมนุษยชาติเลยเว้ย
ตัดเหนื่อย อย่าเหนื่อย
<laughs> เออ เลือด 84 แล้ว
เฮ้ยตังตัน ไอ้เชี่ย
มึง ไม่ต้องสนตา
เออ
game over
เออ
เอาละครับ
ปะ
ในที่สุดเราก็มีแผนนะพอวิ่ง
เฮ้ย
พอ
กูมีแผนเอาไว้ให้เรามันให้วิ่งหนีเว้ยไม่ได้ให้สู้
เออมีแผนมีแผน
มันให้วิ่งหนีเสียค่าโง่กับกระสุนวะเนี่ย
ใช่ใช่ มันให้วิ่งหนีโอเคป่ะ
ให้วิ่งหนีให้วิ่งหนี เดี๋ยวขอดูสำรวจของก่อน
เฮ้ยโอ้โอ้ หนึ่งตัวต่อหนึ่งแม็กหนึ่งตัวต่อหนึ่งแม็ก
ได้ลูกซองว่ะ
มึงได้ลูกซองใช่ไหมโอเคก็พอสู้หน่อยป่ะ
ไม่ได้จะสู้นะเว้ยอันที่จริงอ่ะ กูอ่ะ
พอไอ้เลื่อยมันยิงยังไงก็ไม่ตาย
เดี๋ยวนะเนี่ยกระสุนต้องพยายามเล็งให้โดน เล็งให้โดน เล็งให้โดน
ไอ
นาน
เตียงผีเตียงอ่ะ
พี่เตียงนายจัดการไปแล้วกัน จะได้ไปกระสุนไงอย่าเพิ่งเดินทางนั้นเลยเพราะเราจะโดนลุม
โอ้หน้าตามึงสุดยอดมากกระสุนกูหมดแล้วว่ะ กระสุนกูหมดอ่ะ
เฮ้ยยังไม่ได้ว่ะ
แป๊บเดี๋ยวกูจัดของแป๊บ ฝากด้วย
โอ้โห ก็อยู่หัวมึงอ่ะ
มึงมาอยู่บนหัว
เอา
อะไรจ๊ะ อะไรจ๊ะ ตาม
เอ็ม
กูป่ะ ได้เวลา run for your life แล้วโอเคป่ะ
ลูกซองเลย
ได้เวลา run for your life แล้ว
เดี๋ยวดูซิบ้านข้างๆเข้าได้ป่ะ ก็ลอง
วิ
เอาติด่
งกูวิ่ง
<laughs> ตายได้ไง เฮ้ยแบงค์กูได้แผนใหม่เลยเว้ย
อะไรวะ
ล่อมันออกมาข้างนอกก่อนให้เรามีที่ว่างๆพอวิ่งหลบได้เว้ย มันต้องเสี่ยงหน่อย
เอาไงอ่ะถ้าเกิดรอบนี้กูตายนี่กูจบแล้วกูตัดคลิปแล้ว
อืม
ถ้าเกิดรอบนี้กูตายนี่กูตัดคลิปแล้วเออ
ฮะ ไอ้สัตว์ลูกซองกู
<laughs> กูมีสองปืนเลยเว้ย
อุ้ยเหอะ
<laughs>
นายเห็นท้องฟ้านั่นไหม
ก็นายมีกระสุนนะแต่ว่าเราไม่มีกระสุนเข้าใจว่า กระสุนนายเยอะปืนเราเยอะเออแฟร์
ตัดลงตัด
แฟร์
แบ่งให้มึงก็ได้ไปเก็บดิ
แซ่
เดี๋ยวนะมันมีอีกอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งวิ่งอย่าพึ่งวิ่ง กูเห็นลางหายนะ
อะไรวะ
อะไรวะ
เสียงอะไรวะ
ตัวปลาเลือดด้วยตัวบนเตียงอะ เดี๋ยวนะไม่มีทางลัดเหรอ
เอาจริงสิ กูอยากจะหารถสักคันขับซะเหลือเกิน
จักรยาน
จักรยานสีแดง
แดง
ขี่เองไม่ดี ขี่ไปทุกที่สีแดงร้องถูกปะวะ
รู้สึกก็มั่วนะ
<laughs>
ตอนนี้คือผมกำลังหาทางออกอยู่ครับ
ไป
งั้นเอาจริงเหรอจะไปทางนั้นน่ะ
ครับ ก็คือถ้าเกิดตายอีกรอบนี้กูตัดคลิปแล้ว
อย่าเพิ่งตายแล้วกันนะแล้วเปลี่ยนด่านไหมล่ะ รู้สึกยากๆไม่รู้อะด่าน
คลิปหน้าเดี๋ยวเปลี่ยนด่าน
เจอแล้ว
ยิงอะไรวะ
เตียงไง
ปลาเลือดโอเค เราต้องล่อมันออกมาข้างนอก
เดี๋ยวนะ ไม่ลองดูทางนี้ดิมันอาจเดินได้เว้ย ทำไมกูข้ามรั้วไม่ได้วะ
ครับ
รั้วมันก็ตั้นสั้นๆนะ
ลองดูไอ้นี่ก่อน
เฮ้ย
โอเค
ไปเตรียมพร้อมที่จะการโกยป่ะ
กระสุน3 นัด ต
เหลือแม็กเดียวแล้วตอนเนี้ย
้องวิ่งไปแล้วก็ล่อมันออกมาแล้วก็ใช้มูฟเมนต์ที่ดีในการหลบ แล้วก็โกย
โกย
โกยหลวงพ่อโกยหลวงพ่อโกยหลวงพ่อโกย
วิ่ง กันอยู่ ไอ้เกียร์พวกนี้ก่อนดิ มาแล้ววิ่ง
กระสุนหมดกระสุนหมดว่ะ
วิ่ง
ไอ้เลื่อยมาแล้วเลื่อยมาแล้ว ตัวเต็งตัวเต็งตัวเต็ง
นี่
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง โอ้
อย่าดึง
ยเหนื่อยอย่าเหนื่อยมึงอย่าเหนื่อย
อย่าดึง ไอ้ซอฟ
มึงอย่าเหนื่อย
อย่าเหนื่อย
มึงอย่าเหนื่อย
ไอ้ เอื้อ
ไม่ว่าไงวะ
เอื้อ
โอเคครับ มาพบกับคลิปต่อไปฮะสำหรับคลิปนี้ก็พอแล้ว
พอครับ
บาย
เหี้ย